เมื่อพูดถึงทะเลทราย สิ่งที่เรานึกถึงอาจเป็นผืนทรายร้อนระอุไร้ที่สิ้นสุด แสงแดดที่แผดเผา แต่ภายใต้ความเงียบสงัดนั้นกลับเต็มไปด้วยเรื่องราวลี้ลับและตำนานที่ถูกซ่อนเร้นไว้ วันนี้เราจะพาคุณไปสำรวจความลึกลับที่อยู่คู่กับผืนทรายมาอย่างยาวนาน เรื่องราวแรกที่ต้องเล่าคือคำสาปแห่งสุสานตุตันคาเมน ฟาโรห์หนุ่มผู้ล่วงลับเมื่อกว่า 3,000 ปีก่อนในปี 1922 เมื่อนักโบราณคดีชาวอังกฤษฮาวเวิร์ด คาร์เตอร์ค้นพบสุสานที่ยังคงสมบูรณ์ เรื่องราวแปลกประหลาดก็เริ่มขึ้น ตั้งแต่ผู้สนับสนุนการขุดค้นเสียชีวิตอย่างปริศนา ไปจนถึงผู้เกี่ยวข้องอีกหลายคนที่ต้องเผชิญกับโชคร้ายอย่างต่อเนื่อง แม้จะไม่มีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ที่ชัดเจน แต่ตำนานเล่าว่าผู้ใดรบกวนการหลับใหลของฟาโรห์ผู้นั้นจะต้องเผชิญกับความตายอย่างฉับพลัน คำสาปนี้ได้กลายเป็นตำนานที่สร้างความสะพรึงกลัวและชวนให้สงสัยจนถึงทุกวันนี้